จะว่าเขาหอมเนาะ
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ขู่สุขคนมาพอกันกับช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official วันนี้นะคะ เราเล่นอยู่อุบล นะคะอำเภอเดชอุดม บอกมีพวงตัวละสูง เมื่อนี้เก้พวงมาสมัครเอ่อ เสียบขนแล้วบอกว่าทีมตลกสำบายแห้ง
ป้ายคอสตูมมันอ่ะ
ใช่
บอกเลิศเบอร์บ้างแต่ว่าบอมี่คอสตูม
ซี โอ เอส คอส
จะเห็นป้ายแบบเบอร์บ้างบอกแต่บอมี่คอสตูมมิตรเดนเซอร์มาเสียบ
อืม
เออ กัน
มาเห็นงานเด้อ
กัน
มาเห็นงาน
สามคือสิเป็นซ้ำน่านการเรียกคนเนาะ
ครับ ไล่ไล่สดเทือหนาเนอล่ะ
อืม
ลืนพึ่งรถเลยต่อทหาร
แม่นเอาคอยกระบอกว่าว่าอะไรเจ้าเลยได้ล่ะเฮ็ดเป็นหมอลำขวาเข่าไหม
เออ
น้องยังก่อนนี่มานะ สวัสดีครับ มาเสียบคนติละ ฮะอุ้ยตาแล้วตาโต ตาโต
มาหามาหาเพื่อนครับบ่มีบ่มีหมู่
มาหาเพื่อน ว่ามีหมูกินข้าวไป
ยัง เพิ่งอาบน้ำเสร็จว่าจะไป
โอ้อาบน้ำเสร็จ วันนี้น้อง อะไรนะมมะนูนบอก
น้องมานะครับ
ไม่ไม่ชื่อชื่อเล่นไหม
ชื่อเล่นชื่อมนูน
มะนูนเสีย
กินแล้วไม่เก็บค่ะ
เสียมาสมัครเสียบคน
ใส่คน
โอ้เมื่อคืนเสียงมวนหายเรียพวกลูกยืนมึงอยู่ข้างหัน
ยังหวะ
เฮ้ย อันที่หนึ่งไปใส่ นั่งหนึ่งไปใส่คือว่ามาเสียบน้ำมู
ผู้ใด
นั่งเอิญเมีย
เดินไปบ้านเดินกลับบ้าน
โอเอิญกลับบ้าน
เมียบ้าน
เสียบเป็นยุติ อันมานะ
ก็เป็น
น้องมานะนะโอ้ยซื้อก็ได้ ขี่รถขั้นใดก่อน
รถบัสคันหนึ่ง
ท่านที่มันมีหล่อน่ะนะ
ขั้นใดก่อน
คันที่มันมีหล่อ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวเดี๋ยว
ล็อกตาแม่
เดี๋ยวเสียบคนเราเจอกัน
หน้าโยโย่กลับไปหา
ที่งานเสียบคนกับพี่น้องโอ้ยนั่งเรียบร้อยต่อแถวกันนั่งดีดี นะครับตอนน้องมานะก็มาเหลน้ำโม
ครับ
มาเหลน้ำโมน้ำพวก ทีมงานปลาลูกคอก
เจอกัน
ไปหาสื่อเนาะมากินกันหอมถอดแม่งไปหาสื่อฮะ
พี่จะเลี้ยงข้าวใช่ไหม
โอ้ยเอาเงินมาสิจะไปเลี้ยงใครได้ทิปเยอะอ่ะ เห็นอยู่เด้อ พวกลูกว่าได้ทิปเมื่อคืนได้ทิปยี่สิบบาทเราซื้อ ได้ทิปยี่สิบบาท ที่หลี ที่ได้ยี่สิบบาทเมื่อคืนโอ้ยจังใด
สามโลห้าก็สามโล
เทียมเสียบคน คุณอ่อนต้น
สิบเอ็ดบาท
สามสาม ว่าถ้าพื้นคนหลายเสียบ ว่าไผ่ โอ้ กูกลัวกูหนีก่อน ฉันกลัว อ๋อสุมินตา เก๋น้ำหวาน เอาพี่น้อง
ก็ได้ครับตัว
โอ้โหทีมงานคอสตูมกำลังเล่งครับพี่น้องครับ
อันนี้เหมาแล้ว
คณะเพชรบึงกุยกำลังลงขนเด้อ เป็นหกแสนเจ็ดแสนเซน
ได้
เอ่อเพียงเปิดตัวบอสทั้งสามนี่คือเมื่อเป็นล้าน
ชุดนี้บ่มีอย่างชุดนี้ซื้อแสนได้ตามตลาดนัดชุดหนึ่ง
ครับ หัวหน้าเพชรบึงกุยลงขนเอ่อหกแสนเซน
หกแสนสิหรือหกแสน
หก หกแสนเซน แต่พากันตั้งใจเฮ็ดงานแบบนี้
อย่ามาแต่งไปนาง
โอ้โอ้ตาย
สร้างสร้างแต่งหน้า แล้วเป็นอย่างบ่บ้าเสียบปูนซอยเขา
เอาหัวหน้าเขาจะไปเสียบ
ต้องเสียบค่ะ
ขานนะจ๊ะเดี๋ยวขานซื้อนะจ๊ะถือผักนะจ๊ะถือ
ขาดนะคะ
ฮะ
หัวหน้าก็ต้องเป็นตัวอย่างให้ลูกน้อง
โอ้ย
ถ้าลูกน้อง
เพชรมึงกุยนี่ตี
จ้า
จ้าจ้าเอา เพชรมึงกุยว่าเน้นขนเด้ เน้นตอน ฮะ และโอ้ขอโทษจ้าขอโทษหลายๆจ้า เบย อยู่จีอยู่เออ เบย แดนเซอร์จิติมาสักจึก
ทายเอาหลานน้ำแน่
แดนเซอร์จิติมาสักจึก นะคะ
มาจากก็เป็นตะโดนโพด
บักฟิล์ม มาเสียบคน มาเสียบคน เร็ว
มาผู้ใดก่อน
ฮะมักฟิล์ม
อุ้ย
ทีมนี้ไกลๆเด้อล่ะ
โอ้ย
ไปหาไงทั้งหนาพุ่น
ฟิล์ม
เดี๋ยวมาจ้า
เอายืนคู่กันแล้วพวกเราสิลอกกันนะสิเรียกถือว่า
มีหัวคือว่าไอ้ฟิล์มคือลูกฉัน
คืออยู่คือมิกกี้ตี โอ้โห จะไปยังเกาะ
ไปซื้อของกิน
เออซื้อมาเพื่อนนี่นั่นแหละ
ซื้อมาให้ยายกินน้ำนะเด้อ
ย่ายพะนะ
พอลูกปุ๊บ
เจียขาวข้างหลังเจ้าอยากนอนเราได้ย่ายรถรถ
เราท่านไปนอนอยู่
โอ้ยเนาะ
ได้เอฟซีจนปากเปียก
เฮ็ดยังก่อ
ได้เอฟซีจนปากเปียก
เจ้าอย่าหาด่าคนละเขาจะชักคือคอยไว้
นี่หัวต่ำละคันโอ้วิ่งจน
เห็นไม่มีจริง มีติ้ง เจ้าอย่าหาดักก็แล้วก็สิสร้างคือข่อย
โอ้บดาดอกก็บอกไปแต่ละลูกโอ้ขั้นเอียงกัดก็กัดไว้เถอะ
ปาก ปากกับแชว
นี่แม่เบิ่งเนี่ย
ฝ่าเฮ็ดฝ่าไปนอนเร็วๆเดี๋ยวสิไปซื้อตำหุ่งสู้กิน
คือกินเนี่ย
มื้อนี้เฮานั่งใกล้กันได้มื้อนี้เดี๋ยวสิมุดรถข้ามไปหั่นล่ะ
ยา เอาไปนั่งใกล้อยากไร
อยากไล่อีหยังก็บ่ได้เลยเว้าอีหยังแม่
ห้าเทีย
อยากเจอน้ำแดงบ่
บ่อยาก
น้ำแดงเสกเจอบ่
ตำป้าเพชรเพชรพนัน
ฮะ
ตำป้าเพชร
โอเซ่เลยจัดให้นี่มีเงินสองร้อยนี่ หอมจะว่ายาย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 รถ สิว่าอันเมนูนี่ให้ฟัง
บ่อยาก
โอ้ย
ข้าวเผา
เอาทั้งนี้มันน้องหญิงเพชรบึงกุยต้นเนี่ย
ค่ะ
ได้ไปแขว
เป็นตะชมแท้
ฮะ
ได้แล้ว
ได้แบบไหน
ได้แบบใส่เลยแม่
นั่น ใส่เลยเหรอ
ใส่เลย
เหมือนเรานี่ใช่ไหม ถอดได้ปะ
ถอดได้ค่ะ
ถอดโชว์ซิ
มันมีมันมีที่ดามอันยุเพดานนี่ปะ
ฮะ
มันมีที่แม่ดามอยู่ยุเพดานปากปะ
หนูหนูเอาแบบแบบบอมีเพดาน มันมีอยู่แต่ว่ามันน้อยไม่เหมือนในสมัยก่อนนะแม่แม่
โอ้อันนี้มันมีเพดานเรากินเข่ากับว่าเสียบเธอ
นี่นี่จะไปเห็นไหมบอมีอ่ะ
อืมเออเออเออเดี๋ยวสิถามเดี๋ยวสิสอบถามเด้อ
พอสอนได้หน่อยแม่
จ้าจ้าจ้า คลิปนี้คือเฮามาเล่นน้ำกับทีมคอสตูมค่ะทีมคอสตูมเสียบขน เฮ็ดชุดนะคะเป็นแดนเซอร์หญิงส่วนหนึ่งนะคะ หรือหรือส่วนมากเลยนะคะตีมา เห็ดขนเสียบขนในมือนี้นะพี่น้องเนาะเสียบขนจะเป็นทีมนี้ทุกวันแล้วก็จะมีการเช็คชื่อว่าใครมาทำไม่มาทำนะคะ เพราะว่า ส่วนผู้ชายก็เป็นหน้าที่การลงลัง ลงล่างขึ้นล่าง
หัวหน้าคณะบอกค่ะขึ้นละเอียดเนี่ย
จะเป็นทีมอีก อันนี้หัวหน้าคณะเพชรบึงกุยจ้าสร้างคนมาหกแสนเซนค่ะ
หกแสนจะเป็นเงินจากบาทค่ะ
เอ่อหกล้านกว่าค่ะ ขนนกกระจอกเทพเอ่อที่ผสมพันธุ์กันกับนกคุมลีจ้า
นกกระจอกเทศนี่เด้แม่
พวกหนูรู้จักนกคุมลีไหม
ไม่ค่ะ
นกคุมลีมันจากสายพันธุ์เดียวกันกับนกคุมอืด
รู้จักแต่นกแต่แต้ค่ะ
ฮะ
นกแต่แต้
โน้ยไม่ชอบค่ะเพราะว่ามันมีเต่า
รู้จักแต่นกแต่แต้
นกนกคุมลีนี่เป็นสายเดียวกันกับนกคุมอืด
นกคุมลีตีนกคุมไฟ
นกคุมอืดมันเหมือนกับท้องอืดท้องเฟ้อไหมคะ
ใช่ค่ะอันเดียวกันค่ะคุณโน้ตคุณเรียนมาจากไหนคะ
จากออสเตรเลียค่ะ
อ๋ออันนี้เขาจบปริญญาเอกจากออมฟอร์ดนะคะจบปริญญาตรีกับดาวนี่จบปริญญาโทจาก ไฮยีน นะจ๊ะ ปริญญาตรีจากคอมฟอร์ต
การที่เราจะได้นกขนนกกระจอกเทศมานี้
ไม่
มันต้อง ผ่านการคาบของไฮยีน่า
ค่ะแต่แต่นกกระจอกเทศที่เราได้มานี้มันหล่นเองเหมือนหัวคุณโน้ตนะคะ
โอเคค่ะ
ขอโทษค่ะไม่ได้บูลลี่เรื่องหัวนะคะ
บูลลี่ค่ะ
ขอโทษค่ะ คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ
เป็นค่ะ
โอ้โห ฟ้องอะไรคะ
นี่จะฟ้องค่ะเจอกันที่ศาล
ศาลอะไร
ศาลพระภูมิ
ค่ะ อย่ารู้เกินจริงค่ะอย่ารู้เกินไปค่ะ ฉันจะเล่นอยู่
เอาผู้ใดสิเดินมายุกิ
อ่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official
มันพอมี
นะคะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามแล้วขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกยอดวิวขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้สำนีสกรจากหัวหน้าเพชรบึงกุยจากท่านดรศาสตราจารย์แพทย์หญิงอปปรกศนอสมกลอปยอปุ๊กลุกเพชรบึงกุย นะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้สำนีสกรสวัสดีจ้า